ขณะนี้ท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วค่ะ เพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดระยะ1 ปี ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะ กราบเรียนท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีกรรมการปปส.ท่านปลัดกระทรวงท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดบกทหารเรือทหารอากาศท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านแม่ทัพภูธรภาคท่านผู้ราชการจังหวัดแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะดิฉันนี้ ดังที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญนะคะกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดการทุจริตพัวพันยาเสพติดให้สิ้นเพื่อนำไปสู่การลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดภาครัฐภาคประชาชนและภาคีเครือข่ายในการร่วมกันแก้ไขปัญหา
เป็นปกติของคนไทย เพราะก่อให้เกิดปัญหาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สุขภาพ อาชญากรรม และ ยาเสพติด ได้สร้างความอ่อนแอให้กับทรัพยากรบุคคลของประเทศ ดังพบว่ามีการแพร่ระบาดยาเสพติดอย่างกว้างขวาง กรรมการปปส. หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง แม่ทัพภาคที่1 ถึง 4 ผู้บัญชาการ
ครับสวัสดีท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านปลัดกระทรวง อธิบดีผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บัญชาการตำรวจภูธร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ในการเปิดปฏิบัติการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ในระยะเวลา1 ปีตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในวันนี้ขอบคุณกระทรวงยุติธรรมที่ได้จัดงานในวันนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาเป็นแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ก็ต้องยอมรับว่าปัญหายาเสพติด ในปัจจุบันยังคงมีความรุนแรง ประชาชนยังคงมีข้อกังวลจำนวนมาก ซึ่งเกิดจากความห่วงใยลูกหลานของพวกเขา ผมได้รับข้อร้องเรียนด้วยตนเองมาโดยตลอดตั้งแต่ ช่วงเลือกตั้งจนถึงปัจจุบันนี้ ในช่วงเวลาที่ลงพื้นที่ในหลายจังหวัด ทุกท่านครับ ประสบการณ์ที่ผมได้พบเห็น ได้เห็นแววตาของพ่อแม่ ที่มีลูกหลานติดยาเสพติด ได้ฟังเรื่องร้อนใจของพวกเขา มันเป็นประสบการณ์ที่น่าเศร้าใจ และทำให้ผมอยากส่งต่อคำอ้อนวอนของพี่น้องประชาชน มาถึงพวกท่านทุกคน ขอให้เอาจริงเอาจังช่วยเหลือลูกหลานของพวกเขาของพวกเราของพวกท่าน ให้พ้นจากยาเสพติดให้ได้การจัดการยาเสพติดต้องเริ่มที่แหล่งต้นตอ ซึ่งมีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดในหลายจังหวัดชายแดนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และ เคลื่อนย้ายมาตอน ตะวันตกด้านตากจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีหรือจังหวัดระนอง รวมทั้งจะต้องมีการจัดการที่จุดระบาดซึ่งมีหลายจังหวัดที่น่าเป็นห่วง ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดปริมณฑลจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้ง จังหวัดตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาที่ประเทศเพื่อนบ้านเรากำลังประสบปัญหา สงครามกลางเมืองภายในบ้านเขา การ ผลิตยาเสพติดเพื่อนำมาซึ่ง เงินทองจะมาทำกิจกรรมทางการเมืองก็ยิ่งแพร่ขยายไปอย่างมากทำให้มีการทะลักเข้ามาของยาเสพติดตามตะเข็บชายแดนเยอะมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีปัญหาทางด้านจิตเวชจากการเสพยาทุกจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 30 จังหวัดที่ถือว่าเป็นสถานการณ์ความรุนแรง ทางด้านจิตเวชจากยาเสพติด รัฐบาลจึงกำหนด ให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังและเด็ดขาด โดยให้เร่งลดความรุนแรงจากภัยยาเสพติดอย่างจริงจัง ตามแผนปฏิบัติการที่อนุมัติไปแล้วและได้เริ่มปฏิบัติการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นยาตามแนวชายแดนการจับกุมและการยึดทรัพย์ ผู้ค้า จัดการเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องและเปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วยเข้ารับการบำบัด ลดความรุนแรงจากปัญหาจิตเวชจากยาเสพติดโดยเน้นหนัก 30 จังหวัดเป็นเป้าหมายแรก นอกจากนี้ยังมีการเผาทำลายยาเสพติดของกลางมากที่สุดเป็นประวัติการถึง 340 ตัน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนทั้งประเทศ ว่าลูกหลานของพวกเราทุกคนจะไม่ถูกยาเสพติด กัดกินอีกต่อไป ในโอกาสการเปิดปฏิบัติการยาเสพติดและมีผู้บริหารระดับสำคัญของประเทศและทุกจังหวัดมาร่วมในวันนี้ ผมขอมอบนโยบาย 10 ข้อ ซึ่งจะเป็นแนวทางลดปัญหายาเสพติดดังต่อไปนี้ ประการที่ 1 ลดความรุนแรงและความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาที่มี จากอาการจิตเวชที่เกิดจากการเสพยา ประการที่ 2 ลดจำนวนผู้เสพยาเสพติดด้วยการบำบัดรักษาและต่อยอดการแก้ไขปัญหาผู้ผ่านการบำบัดอย่างครบวงจร ประการที่ 3 การดำเนินนโยบายร่วมมือกับต่างประเทศเชิงรุก และเพิ่มประสิทธิภาพการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดน ให้ครอบคลุม ประการที่ 4 การยกระดับการปราบปรามทำลายโครงสร้างเครือข่ายกลุ่มการค้ายาเสพติดระดับต่างๆ ประการที่ 5 การป้องกันยาเสพติดไม่ให้เกิดผู้เสพติดรายใหม่ ประการที่ 6 การปลุกประชาชนให้ตื่นและเข้าร่วมการแก้ไขปัญหายาเสพติด ประการที่ 7 การสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ประการที่ 8 การกำหนดเป้าหมายและ KPI ลดปัญหายาเสพติดภายใน 4 ปีตามนโยบายเชิงรุกของรัฐบาล ประการที่ 9 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นกำลังสำคัญยิ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในครั้งนี้ ที่ผ่านมาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบทบาทแค่สนับสนุนบางอย่างเท่านั้น ซึ่งยังไม่เต็มศักยภาพที่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนคร เทศบาลเมือง องค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งในครั้งนี้ขอความร่วมมือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมการแก้ปัญหาอย่างจริงจังทั้งในด้านการคัดกรองการบำบัดการฟื้นฟู การสนับสนุนอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัด ประการสุดท้ายประการที่ 10 การบริหารจัดการที่เป็นเอกภาพในทุกระดับ โดยในระดับส่วนกลางให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงยุติธรรม กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงกลาโหมกระทรวงแรงงานกระทรวงพัฒนาสังคมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอีกหลายๆหน่วยงาน ต้องผนึกกำลังร่วมกันประสานงานในส่วนกลางให้เป็นเอกภาพผ่านกลไกการขับเคลื่อนของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติที่มีผู้แทนต่างๆอำนวยการและขับเคลื่อนอยู่แล้ว โดยจัดตั้งกลไกการอำนวยการและขับเคลื่อนในพื้นที่ระดับจังหวัดให้มี5ภาคีร่วมได้แก่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ฝ่ายทหารกรมนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นกลไกชุดเล็กในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ให้มีการกำกับติดตามสั่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ ในระดับอำเภอ มอบหมายให้นายอำเภอ ผู้กำกับการตำรวจสาธารณสุขอำเภอและหน่วยงานอื่นๆบูรณาการร่วมกันเป็นกลไกในระดับอำเภอในลักษณะเดียวกันกับระดับจังหวัด และให้กลไกในทุกระดับเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายและ KPI ในปีแรกนี้ให้ได้ ท้ายที่สุดนี้ ผมหวังว่าจากความเอาจริงเอาจังของรัฐบาลและทุกภาคส่วน จะมีส่วนส่งผลทำให้ปัญหายาเสพติด ลดความรุนแรงลงตามเป้าหมาย ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย คืนลูกหลานให้สู่ครอบครัว ทำให้ผู้เสพกลายเป็นผู้ป่วย ทำให้ชุมชนปลอดจากปัญหายาเสพติดซึ่งถือเป็นเจตนารมณ์สูงสุดของรัฐบาลและประชาชนคนไทยทั้งประเทศขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีป่วย ปราบปรามสกัดกั้นยึดทรัพย์ผู้ค้าขจัดข้าราชการทุจริตพัวพันยาเสพติดให้สิ้นด้วยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวเป็นหัวใจสำคัญที่จะประสานพลังในการป้องกันสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนค่ะ